ครับสวัสดีครับสวัสดีเอฟ
อังสนุใช่ไหม
ซีแฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง
อ่า
พามาชมบรรยากาศครับพี่น้องหน้างานครับพี่น้อง
คุณยุทธอังสนุและครอบครัวร่วมเป็นเจ้าภาพอีกห้าร้อยบาทโอ
พี่น้องอุโบสถครับพี่น้อง เวทีก็เตรียมพร้อมแล้วครับพี่น้องกำลัง
้ แล้วก็คุณยายยุทธอังสนุด้วยโอ้อนุโมทนาร่วมเป็นเจ้าภาพอีกห้าร้อยบาท
เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าครับพี่น้อง
โย
ผู้คนก็กำลังทยอยหลั่งไหลเข้ามาครับพี่น้อง
ม ร่วมเป็นเจ้าภาพห้าร้
เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้างานครับบรรยากาศเป็นยังไงครับพี่น้อง
อยขอให้สะท้อนย้อนกลับไปเป็นห้าล้าน ไม่ต้องเอาอะไรมากโยมลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบพอสิบสองล้าน
บรรยากาศดีครับ
อืม อ่าสองร้อยบาทที่ญาติโยมได้ทำมา ได้ร่วมทำบุญมาก็จะมารับเหรียญหลวงปู่เฮง รับแล้วเหรียญหลวงปู่เฮงโอ
พื้นที่กว้างคักเลยพี่น้อง้ครับ
สาธุแต่มี option พิเศษอีกโยม
ยืนเบิ่งได้เบิดเลยครับพี่น้องแต่จะมีบดบังนิดหน่อยครับพี่น้อง
สองร้อยบาทนี่โยมจะรับเป็นหลวงปู่รอดก็ได้หลวงปู่เฮงก็ได้เหลือ
นะครับด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็มีบดบังต้นไม้บดบังนิดหน่อยครับ
ถือ
แต่ก็ถือว่า
อ่านี่นี่หลวงพ่ออะไร
บ่ ปานใดครับพี่น้อง
อ่าหลวงพ่อธรรมรังสีก็ได้หรือจะเป็น
เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าครับบรรยากาศ ด้านหน้างานครับพี่น้อง
จะเป็นนางกวักหรือจะเป็นสมเด็จไม้แก่นมะขาม เออให้โยมรับได้เลยและหนึ่งร้อยบาทล่ะหนึ่งร้อยบาทรับเหรียญหลวงพ่อจันทร์
มื้อนี้เป็น บัตรฟรีนะครับพี่น้องแต่ว่า มีทำบุญครับรุ่นหางบัตรรุ่นรางวัลจั่งซี้นะครับพี่น้อง
เอ อนี่หนึ่งร้อยบาทรับเหรียญหลวงพ่อจันทร์
ผมก็บ่มั่นใจราคาครับพี่น้องแต่ว่าเขาชมงานนะเขาชมฟรีครับพี่น้อง
นี่ อ่าร้อยหนึ่งก็ได้ร้อยหนึ่งก็ได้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 อ่าวันสุดท้ายแล้วได้เลย
ครับ
ญาติโยมที่ร่วมทำบุญตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปทำเสร็จแล้
แต่เขาชมงานเขาชมหยังก็ฟรีครับพี่น้อง แต่ว่าจะมีการทำบุญทำ
ว โยมแวะมาทางนี้ก่อนนะ แวะมาทางนี้ก่อนมารับอะไรมารับ
รุ่นหางบัตรครับพี่น้อง ปลาโป่งเตะ ไปใส่มาปลาโป่งเตะ <laughs> เนี่ยครับ มีราคาบัตร บัตรหนึ่งร้อยบาทหรือเปล่าครับพี่น้องผมก็บ่มั่นใจเพราะติดราคาบัตรหนึ่งร้อยบาทครับ แต่ได้ยินเห็นว่า อาจจะมีรุ่นหางบัตรหรืออิหยังสักอย่างนี่ล่ะผมก็บ่แน่ใจครับพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้างานครับพี่น้อง ร้านค้าร้านขาย ผู้คนก็ยังทยอยมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ร้านค้าหลายครับ บรรยากาศร้านค้าหลายคักครับพี่น้อง <laughs> บ่ทันพ้อหยังกินเลยครับ ผมบ่วิดเนื้ออีกแล้วครับพี่น้อง มีแต่ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นครับพี่น้อง ซึ่งดูแล้ว บ่หวิด ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อทอดครับพี่น้อง บ่มีหยังกินเลย น่าจะต้องเป็นเนื้อย่างแล้วครับพี่น้อง เดินกลับแล้วพี่น้อง บ่มีหยังเลยครับพี่น้อง มีแต่เนื้อย่างเนื้อปิ้งครับพี่น้อง เดินกลับถ่ายเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศด้านหน้างานก็กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้อง จะเป็นได้หมูปิ้งครับพี่น้อง เข้าไปกินครับพี่น้อง เพราะด้านในครัวบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินก็เราก็บ่ค่อยได้เห็นครับ เจอแนวกิน กำลังทยอยมาเรื่อยๆครับพี่น้อง คนหลายเลยครับพี่น้อง กำลังแล่นเข้าย่างเข้ามาครับ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยครับ
โอ้ยกระตันบานเตอ ยังชื่อนมชื่อถึงจัง มัดเฮ้ยนี่บังมัดเฮ้ย เออ
แนวกินก็หลายอย่างอยู่ครับ กำลังทยอยมาเรื่อยๆครับพี่น้องหลายอยู่เด้อครับอีกหลายเลยครับพี่น้อง บรรยากาศสดๆหน้างานครับพี่น้อง หลังจากเปิดขายตั๋วขายหยังผู้คนก็เริ่มทยอยกันเข้ามา ด้านในก็ หลายเติบครับพี่น้องเดี๋ยวพาเดินเข้าไปชม ก่อนจะปิดคลิปครับพี่น้อง บรรยากาศด้านหน้าประตูครับด้านทางเข้าครับพี่น้องคนกำลังอังเลยครับพี่น้อง คนกำลังทยอยมาหลายคักครับพี่น้อง นี่ครับ คนหลายครับคนหลายครับกำลังเขามาหลายเลยครับพี่น้อง
ห้าคนนะครับโอเคครับ เด็กน้อยไม่ไม่ไม่เป็นไรครับโอเคครับอะไรครับห้าคนเช็คยังครับ โอเคครับทุกครั้งเข้าออกอย่าลืมถือบัตรมาด้วยนะครับ
เด็กน้อยเข้าไปเลยครับเด็กน้อยเข้าไปเลย
ครับ ห้าร้อยห้าคนนะครับ ไม่เป็นไรครับขอทำได้สิบห้าคนมาคนเดียวกัน
กำลังทยอยเข้ามาครับพี่น้องถ้าเคยซื้อบัตรซื้อตั๋วน่าจะบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่น้อง น่าจะมีลุ้นรางวัลนำนะครับพี่น้อง
หวย
ครับ
ใครรับถูกขอให้หมดหนี้เจ้าค่ะ
ครับ
โอ้ ย รวย รวยรวยปังปังเฮงเฮง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง
สุขภาพดีมีความสุขทุกคน นะขอให้หนูมีปัญญาเหมือนพระสารีบุตรนะหนูนะ
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็
เออโรงเรียนอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ